ส่วนเรื่อง Twilight Breaking Dawn Part 2 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นหนังที่แฟนๆ ติดตามกันเยอะมากรอคอยเยอะมากแต่ตอนนี้อาจจะกลับตาลปัตรครับพี่ฝน
อืม ค่ะ
เพราะแฟนๆ กลายเป็นว่า อยากจะรู้เรื่องของคู่พระคู่นางแพตตินสันกับคริสเตนสจวตซะมากกว่าครับพี่
อยากจะรู้ว่าตอนนี้ชีวิตจริงเนี่ยดำเนินไปถึงไหนแล้ว
ใช่มันดูแซ่บกว่าไง
ซึ่งทางค่ายหนังนะคะเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงนะ ให้ทั้งคู่เนี่ยมาออกงานคู่กัน
ครับ
เพราะว่าอาจจะหัวใจยังเปราะบางอยู่โดยเฉพาะหนุ่มโรเบิร์ตแพตตินสันนะคะ ก็เลยให้แยกสายกันโปรโมทหนังกันเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
ถึงจะยังไม่ฟันธง100%แต่ก็มีข่าวลือหนาหูว่า ดารานำของหนังแวมไพร์ Twilight ภาคจบ Breaking Dawn Part 2 ที่กำลังเป็นข่าวหน้าหนึ่งไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งโรเบิร์ตแพตตินสันกับคริสตินสจวตคงจะไม่ควงคู่กันมาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ของหนัง หลังก่อนหน้านี้ Summit Entertainment บริษัทผู้สร้างจะยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า ทั้งคู่ต้องมาร่วมงานอย่างแน่นอน เพราะเป็นสัญญากับทางบริษัทค่ะ แต่ล่าสุด Summit Entertainment ก็ขอเปลี่ยนแผนให้ทั้งคู่ต่างคนต่างมา โดยจะไม่ออกสื่อคู่กัน และจะสลับกันเดินสายโปรโมตตามเมืองใหญ่ๆแทน ซึ่งหลายฝ่ายก็คาดเดากันว่า ผู้สร้างคงกลัวจะเกิดจราจลเล็กๆ ของเหล่าแฟนคลับ ที่อาจใช้โอกาสนี้ประท้วง จนทำให้งานล่มก็เป็นได้ ถึงอย่างนั้นแฟนๆ ของหนังแวมไพร์ไม่ต้องกลัวว่างานเปิดตัวจะกร่อย เพราะยังมีดารานำคนอื่นอาทิเทเลอร์ เลาเนอร์และดาโกต้าแฟนนิงยกทีม จัดเต็มมาพบปะแฟนหนังเหมือนเดิมค่ะ
I can't see Bella's future.
Sam won't hesitate. You will be.